You are listening to a podcast by medical students of Ramathibodi.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังฟังพอดแคสต์โดยนักศึกษาแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี
สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้อยู่กับพี่ปันนะครับ ซึ่งพี่ก็มาเป็น host ในการสัมภาษณ์พี่ปิง ในรายการ RimRang Podcast นะครับไหนพี่ปิงลองแนะนำตัวสิครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปิงนะคะ เข้ารอบ portfolio รอบหนึ่งค่ะ อยู่โครงการ M.D.-M.Eng ค่ะ
เช่นเดียวผมผมก็อยู่ M.Eng เหมือนเหมือนกันเนาะโอเค หัวข้อวันนี้ที่เราจะสัมภาษณ์ก็คือจับฉ่ายมากเลย มันเป็นหัวข้อในการเตรียมตัวเข้ารอบ portfolio อย่างที่รู้กันว่า M.Eng เนี่ยเป็นรอบที่คัดเลือกจากการเลือก portfolio ใน ที แคส หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมาดูกันว่าพี่ปิงเนี่ยทำยังไงถึงจะเข้า portfolio ได้ อย่างที่สองคือเราจะมาดูกันว่าการเข้ารอบ portfolio เนี่ยใช้คะแนนอะไรบ้าง ซึ่งคะแนนตัวแรกคือ ไอ เอลส์ ตัวที่สองคือคะแนน บี แมท ดังนั้นหัวข้อในการพูดวันนี้จะมีทั้งหมด สาม อันนะครับ คือ overall ในการเตรียมตัวเข้ารอบพอร์ต การเตรียม ไอ เอลส์ กับการเตรียมคะแนน บี แมท นะครับ อ่าเรามาเข้าหัวข้อแรกกันเลย พี่ปิ๊งลองเล่าแนวทางการเตรียม portfolio ของตัวเองให้น้องๆทางบ้านฟังทีครับตอนนี้
ได้ค่ะ ก็ขอ disclaim ไว้ก่อนเนาะว่าแบบเออแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะบางคนวางแผนมาก่อน บางคนก็เก็บกิจกรรมมาก่อนแล้วค่อยมาคิดอีกทีก็มีเหมือนกันสำหรับพี่เป็น way ของการวางแผนมาก่อนเนาะว่าแต่ละอันจะเอาไว้ตรงไหน คิดว่าทำอันนี้แล้วมันเข้ากับคณะตรงไหนอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็จริงๆเรารู้สึกว่า portfolio มันเป็นรอบของเด็กกิจกรรมค่ะ รู้สึกว่าต้องเก็บมาอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าถ้าเราชอบทำกิจกรรมจริงๆ เมื่อมีโอกาสเราก็จะทำเรื่อยๆ ถูกไหมเราก็เลยเริ่มเก็บมาตั้งแต่ม สี่ แรกๆเลย อืม ก็ลักษณะการเลือกกิจกรรมของเราคือ เราไม่ได้เน้นแบบสายแพทย์โดยตรง แต่ว่าเราเน้นที่เราจะได้ทักษะที่เรารู้สึกว่าจะมีประโยชน์ในอนาคต แบบไม่ว่าจะสื่อสารอะไรเงี้ยอ่ะเราแบบไปแข่งสุนทรพจน์อะไรเงี้ยหรือว่าไปแข่งอ่าวิชาการบ้างแบบฟิสิกส์อะไรก็มีอยู่บ้างเนาะเออประมาณนั้นค่ะ
แสดงว่ากิจกรรมที่พี่ปิ๊งใส่พอร์ตนะครับเป็นกิจกรรมที่มีความหลากหลายในเชิงของ skill มีหลากหลายด้านไม่เน้นไปทางด้านใดด้านหนึ่งเป็นหลัก แต่จะเน้นที่ตัวของ skill ที่ได้ อาจจะเป็น core competency ทักษะการสื่อสารหรือว่าอะไรจำพวกนี้เป็นหลัก แล้วพี่ปิ๊งมี advice อะไรไหมครับ เกี่ยวกับน้องๆที่จะเลือกกิจกรรม เขาควรเลือกกิจกรรมที่เป็นตัวเอง หรือว่าควรเลือกกิจกรรมตามที่หลักสูตรต้องการ
อืม ก็จริงๆแล้วว่าทั้งคู่มันต้องไปด้วยกัน ต้องหาตรงกลางให้เจอว่าแบบเราต้องไม่ทำอะไรที่มันฝืนตัวเองเกินไป เพราะว่ามันคือการฝืนตัวตนแล้วมันพูดตรงๆว่ามันอยู่ได้ไม่นาน <laughs> มันเหมือนการทำร้ายตัวเองไปด้วยในในตัวเนาะแต่ว่าเอ่ออะไรที่กิจกิจกรรมของคณะต้องการมันก็สำคัญเช่นกัน เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการบ่งชี้ว่าแบบเราเข้าไปในแนวนั้นไหมอะไรเงี้ยสำหรับใครที่แบบเล็งๆกิจกรรมที่ตัวเองไม่ถนัดแต่รู้สึกว่าแบบถ้าทำอันเนี้ยทำได้มันจะดีอะไรเงี้ยเราก็แนะนำนะ เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการก้าวออกมาจาก comfort zone เนาะอืมจริงๆส่วนใหญ่แล้วว่าหลายๆคนเล็งกิจกรรมแล้วก็รู้อยู่แล้วแหละว่าแบบมันอันนี้เหมาะอันนี้ไม่เหมาะอะไรเงี้ยบางทีอาจจะไม่มีความมั่นใจเราก็ว่า สู้ค่ะ ก็คือก้าวออกมาจาก comfort zone แล้วมันก็สุดท้ายพอเรากลับมามองเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราก็ทำได้อะมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะเออ
ใช่ครับน้องสู้ๆครับ โดยรวมเนี่ยเราควรเลือกกิจกรรมที่เราเป็นตัวเองด้วยส่วนหนึ่งครับ ผมว่ากิจกรรมที่เราทำเนี่ยมันมีส่วนการช่วยค้นหาตัวเอง ใน portfolio เนี่ยเราจะเลือกกิจกรรมที่เป็นตัวเองที่สุดสะท้อนถึงตัวเองมากที่สุด แต่ว่าเราอาจจะเอาประสบการณ์จากกิจกรรมที่เราไปทำมาหลากหลายเนี่ยอาจจะใช้ใน portfolio หรือไม่ใช้ใน portfolio ก็ได้ อย่างที่พี่ปิ๊งบอกนะครับ เอามาตกตะกอนแล้วก็มาใส่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นยังไงใส่กิจกรรมในทางที่เป็นตัวเองและคณะจะเห็นตัวตนของน้องนะครับ แล้วพี่ปิ๊งเนี่ยมีช่องทางการหากิจกรรมไหนเป็นพิเศษไหมครับช่องทางที่น้องๆเนี่ยอาจจะไปหากิจกรรมตามพี่ปิ๊งได้บ้าง
อืมก็จริงๆก็มีตามเอ่อ contest wall เนาะหรือว่า camp hub อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
youth camp หรือบางทีก็พวกเว็บไซต์กระทรวงก็มีเหมือนกัน เช่นกรมประชาสัมพันธ์ก็มีการจัดแข่งเรื่อยๆเนาะลองไปหาดูได้
ใช่ครับแล้วผมขอเติมอีกนิดนึงถ้าเกิดน้องๆเนี่ยมีกิจกรรมในโรงเรียนนะครับน้องๆก็สามารถเอากิจกรรมในโรงเรียนเนี่ยอาทิเช่นการเป็นลีดหรือว่าการเล่นดนตรีที่โรงเรียนเนี่ยจับกลุ่มทำกิจกรรมก็สามารถที่จะเข้ามาใน portfolio ของตัวเองได้นะครับโอเคแล้วพี่ปิ๊งเนี่ยพอได้รับกิจกรรมทั้งหมดแล้วเนี่ยพี่ปิ๊งเสร็จการหากิจกรรมทั้งหมดภายในช่วงไหนครับช่วงม หกเทอมหนึ่งหรือว่าช่วงม หกเทอมสองหรือว่าก่อนหน้านั้นอีก
อืมจริงๆเราได้กิจกรรมที่อยากใส่ช่วงประมาณม ห้าถึงสอง
ครับ
เริ่มเก็บครบแล้วค่ะ แต่ว่าม หกเป็นช่วงแบบเสาะหาเพิ่มเติมว่ามีอะไรอีกไหมอะไรอย่างงี้อืมก็จริงๆถามว่าแบบหยุดช่วงไหนมันไม่มีช่วงหยุดอะเพราะเรารู้สึกว่ามันมันมันไปได้เรื่อยๆมันไปได้อีกจนกระทั่งแบบมันถึง
อืม
deadline มันแบบมันยังได้อีกเยอะอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ balance เวลาดีๆระหว่างการสอบกับการทำกิจกรรมเนาะอืม
โอเคครับแล้วพอพี่ปิงได้รับกิจกรรมครบเนี่ยพี่ปิงเริ่มคิดถึงการเขียนพอร์ตเป็นรูปเล่มเนี่ยตั้งแต่ตอนไหน
อืมจริงๆเราเป็นคนที่มีโครงเรื่องพอร์ตในหัวมาตั้งแต่แรกที่เราเริ่มเก็บอะเราแบบแบ่งหน้าชัดเจนค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเหมือนเรา list ไว้ตลอดว่าหลังจบกิจกรรมเนี้ยเราได้อะไรบ้าง เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมานั่งรื้อฟื้นความหลังอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าคิดมาตั้งแต่แรกเลยนะ ตั้งแต่กิจกรรมแรกว่าจะเอาอะไรไว้หน้าไหน เหมือนเล็งไว้แล้ว อืม
อืมแสดงว่าสรุปจากคร่าวๆจากที่สิ่งที่พี่ปิงพูดนะพี่ปิงเนี่ยมีการทำกิจกรรมแล้วก็มีการวางโครงของ portfolio ไว้ก่อนเลยว่าจะทำอะไรบ้างควรเสริมกิจกรรมในจุดไหนจะวาง portfolio เป็นหน้าไหนบ้างแล้วอยากรู้ว่าแนวทางการเขียน portfolio ของพี่ปิงเนี่ยพี่ปิงเน้นไปที่การเขียนบรรยายกิจกรรมหรือว่าการเขียนบรรยายสิ่งที่ตัวเองได้รับหรือว่าการเขียนในแนวไหนครับ
อืมเราเน้นไปในเชิงสิ่งที่ตัวเองได้รับค่ะเพราะว่า
อืม
เรารู้สึกว่าความหมายของงาน portfolio เนี่ยความหมายของมันก็คือมันอธิบายตัวตนเราในตลอดระยะเวลาที่เราเก็บมาสามปี การที่อาจารย์ได้มาอ่านว่าแบบหลังจากจบกิจกรรมเนี้ยเราได้อะไร ก็คือเขาก็ได้สัมผัสตัวตนเราว่าเราเปลี่ยนไปยังไงมาตลอด เราพัฒนาอยู่ตลอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขียนถึงตรงนี้น่าจะดีกว่า อืมแล้วก็แต่คือก็ต้องอธิบายคร่าวๆเนาะว่าแบบกิจกรรมนั้นมันแบบทำอะไรก็มีบ้างเล็กน้อย อืม
โอเคครับสรุปคร่าวๆคือเหมือนกับว่า เราเนี่ยเขียน portfolio เนี่ยก็ต้องตกตะกอนสิ่งที่ได้รับจากกิจกรรม กิจกรรมหนึ่งอันอาจจะมีคนทำหลายคน มุมมองของแต่ละคนต่อกิจกรรมก็จะแตกต่างกัน หลายคนอาจจะเขียนเนื้อหาของกิจกรรมว่ากิจกรรมนี้ทำอะไรเหมือนกัน แต่สิ่งที่ได้จะแตกต่างกัน ผมว่าสิ่งที่เราเขียน reflection เนี่ย ซึ่ง reflection เป็น key ที่สำคัญมากของการยื่นรอบ portfolio ของโรงพยาบาลรามาธิบดี แล้วก็สถาบันอื่นๆด้วยด้วยนะครับ ผมคิดว่าการเขียน reflection เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเกิดน้องๆเขียนแสดงตัวตนของตัวเองเข้ามาได้ มากที่สุดเนี่ย คนที่อ่านก็จะเห็นตัวตนของน้อง และเขาก็จะคัดเลือกสิ่งที่เป็นตัวน้องเองจริงๆครับ ไม่ใช่สิ่งที่น้องแบบเขียนรายละเอียดของกิจกรรมเข้ามา โดยที่ไม่เห็นว่าน้องได้อะไรกลับไปนะครับ อ่า แล้วก็อยากรู้ว่า portfolio ของรามาครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขียนกันทั้งหมดกี่หน้า
จริงๆมันเป็นจริงๆมันเป็นเข้าไปกรอกในเว็บไซต์อะค่ะ
มีองค์ประกอบอะไรบ้าง
ก็จะอารมณ์แบบ Google Form ไหม เนาะ
อาจจะคล้ายๆ
น่าจะอารมณ์ประมาณนั้น มันจะมีกำหนดจำนวนอักษรคำเนาะก็จะมี สาม ส่วนเป็นส่วน personal statement แล้วก็เขาเรียกว่า เอส โอ พี ป่ะ เอส โอ พี statement of purpose เนาะแล้วก็เลือกกิจกรรม
เอส โอพี
สาม อันที่รู้สึกว่าประทับใจที่สุด แล้วก็อีก สิบสอง ชิ้นที่เป็นผลงานย่อยค่ะ
นะครับ ก็เหมือนกับว่าน้องๆต้องเขียน personal statement คือคำบรรยายว่าทำไมถึงอยากเข้าที่นี่ น้องได้อะไร น้องตกตะกอนอะไรมา ถึงอยากเข้าคณะแพทย์ ถึงอยากเข้า M Eng อย่างนี้ดีกว่า
อืมใช่
มี สิบสอง กิจกรรมที่เขียนสั้นๆ กับอีก สาม กิจกรรมที่จะให้ช่องน้องเขียนยาวขึ้นกว่าเดิม นี่ครับคือองค์ประกอบของ portfolio แพทย์รามา
Portfolio
ซึ่งปีหน้าก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ น้องๆก็ต้องดู criteria ในเว็บไซต์ของรามา หรือว่าถ้าเกิดน้องอยากสมัครที่อื่นก็ต้องดู criteria ให้ดีนะครับ โอเคครับ ต่อจากนี้แล้วก็จบ portfolio กันไปแล้ว สิ่งที่จะพูดกันต่อมาคือเรื่องของคะแนน ไอ เอลส์ นะครับ พูดแล้วก็หนาวเหมือนกัน ไอ เอลส์
สั่นกันไปหมด
สั่นกันทุกคนเลย พี่ก็พูดถึงคะแนนแล้วพี่ก็ค่อนข้างสั่นงี้ <laughs> กันเลยนะครับน้องๆ โอเคครับ โอ้ย อาจจะปัญญาอ่อนไปนิดนึง แต่ว่าพี่มากับสาระครับน้องๆ โอเค ไอ เอลส์ นะครับ ให้พี่ปิ๊งลองเล่าประสบการณ์เตรียม ไอ เอลส์ ของตัวเองได้ไหมครับ ว่าพี่ปิ๊งเตรียม ไอ เอลส์ เป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ก็อ่า ไอ เอลส์ เนาะตอนแรกเราศึกษาเกณฑ์ก่อนก็จะอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า overall ค่ะ ก็หลังจากนั้นเรารู้สึกว่าเราศึกษาจุดประสงค์ข้อสอบ เราดูว่าแบบมันเป็นข้อสอบที่เน้นอะไร เน้น grammar เน้น vocab หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็ได้ว่า ไอ เอลส์ เน้นใช้ได้จริง เน้นชีวิตประจำวันมากๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกฝึกไปใน way ที่แบบมันดึงมาใช้ได้จริง ขอแบบอันนี้ไว้นิดนึงว่าแบบเราเรียนพิเศษอยู่บ้างนะ เออเราเรียนพิเศษอยู่บ้าง ก็ part ข้อสอบนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สี่ part เนาะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีโดยประมาณ สอบได้มีหลายศูนย์สอบมาก ๆ เลย สอบทุกอาทิตย์เนาะชิลค่ะน้องๆ
ใช่ครับ
ก็สี่ part เนาะก็มี listening reading writing แล้วก็ speaking ค่ะ ส่วนตัวรู้สึกว่ายากทุก part เลย ยากทุก part เลยแต่ว่าค่อยๆฝึกไปมันใช้เวลาประมาณนึงเหมือนกัน
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่พี่ปิงที่รู้สึกว่ายากครับ พี่เองก็รู้สึกว่าก็ค่อนข้างยากครับ แล้วก็เสริมมานิดนึงว่า ไอ เอลส์ เนี่ยมีสอบทุกอาทิตย์ แต่ว่าจะมีสอบเป็นแบบ computer based นะครับ คือสอบกับคอมพิวเตอร์เกือบทุกอาทิตย์เลย
อืม
ส่วนข้อสอบของน้องบางคนที่อยากจะสอบแบบเขียนกระดาษหรือว่า paper based เนี่ยก็จะมีสอบอาจจะเดือนละสองครั้ง ซึ่งน้องต้องไปเช็คกับศูนย์สอบตัวเองให้ดีว่าจะสอบวันไหน
อืม
แล้วก็สอบความถี่เท่าไหร่ ซึ่งศูนย์สอบ ไอ เอลส์ ก็อาจจะมีกับ British Council อาจจะมีกับ Capwise อาจจะมีกับที่อื่นอีก ไอ ดี พี เป็นต้นน้องก็ต้องไปดูว่าสอบที่ไหนนะครับ โอเค พี่ปิงบอกในทางการเตรียมตัว ไอ เอลส์ คร่าวๆ แล้วมีหนังสือ ไอ เอลส์ แนะนำไหมครับ
ซีรีส์ Cambridge ค่ะดีมากๆทุกเล่มเลยแล้วก็เรามีเก็บคำเก็บศัพท์เนาะจาก Collins ก็มีอันนี้คือเหมือนเขาก็จะแบ่งเป็น part ๆมาให้เลยว่า topic นี้ใช้ศัพท์ไหนดีอะไรเงี้ยก็ลองหยิบมาท่องเนาะแต่ว่าแนะนำว่าท่องแล้วก็ลองเอามาใช้จริงในชีวิตมันก็จะดึงมาใช้ได้ในสนามสอบค่ะก็อ๋อแล้วก็ ไอ เอลส์ มันจะมี ยู เค วี ไอ เนาะกับ Academic ธรรมดาซึ่งรามาเนี่ยใช้ Academic ปกตินะคะไม่ไม่มี ยู เค วี ไอ อืม
โอเคครับ ซึ่งนอกจากมาจาก resource ที่พี่ปิงพูดไปเนี่ย พี่ขอขายนิดนึงว่า Radiator เองก็มีติว ไอ เอลส์ นะครับ น้องๆ
เออ
สนใจก็ไปดูได้นะครับ พี่ๆปีเราทำการติวไว้ก็ค่อนข้างที่จะดีเลย
ใช่ดีทั้งนั้น
แล้วก็เหมือนที่พี่ปิงบอกเนาะ ไอ เอลส์ มันเป็น English for everyday use ก็แบบเอามาใช้จริง นั่นแหละครับน้องๆ ถ้าน้องยิ่งหาโอกาสในการใช้ภาษาอังกฤษบ่อยแค่ไหน โอกาสที่คะแนนน้องจะเพิ่มขึ้น ความถนัดภาษาอังกฤษก็จะเพิ่มขึ้นตามนะครับ พี่ปิงมีทิปกรุบกริบกรุบกริบนะครับ ทิปเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการสอบ ไอ เอลส์ แต่ละ part เลย เอามา part ละสองข้อก็ได้ครับ
อ่า ได้มาก็ part แรกแล้วกันเนาะพี่ปันช่วยกันนะคะก็
ครับ
listening ค่ะ listening สำหรับเราเราว่ามันยากขึ้นทุก
ครับ
part เลยแล้วก็ปัญหาของเราคือเราเป็นคนโลกถ้าใครเป็นก็ฟังไว้ดีๆเนาะก็คือเวลา part หนึ่งแล้วข้อมันหายไปอ่ะเช่นเราทำอยู่อีกข้อหนึ่งแล้วเหมือนมันผ่านไปแล้วเราไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยก็ move on นะคะน้องๆ <laughs> อย่าอย่าติดอยู่กับข้อนั้นข้อเดียวเนาะก็ข้ามไปข้ออื่นแล้วก็ระวังพวกเอ่อ plural plural พวกเติม s ไม่เติม s เพราะว่าหักเลยหนึ่งคะแนนกับ word เขาเด็กผิดเยอะมากคือเรื่อง word เขาบางทีเข้าไปถึงสนใจแต่โจทย์ไม่สนใจคำสั่งอันนี้เรื่องใหญ่มากค่ะก็คือหายไปเลยหนึ่งคะแนนเนาะ
ขอเสริม listening นิดนึงนะครับ คือเรื่อง S ไม่เติม S สำคัญมากครับ แล้วก็เรื่องอ่านคำสั่งของโจทย์เนี่ยก็สำคัญ น้องเข้าไปถึงห้องสอบเนี่ย ควรจะอ่านว่าโจทย์ถามอะไรก่อน อาจจะถาม find a word ก็คือคำเดียว
อืม
อาจจะ find some words อาจจะเป็นคำที่มากกว่าหนึ่งก็ได้ ก็ควรจะดูจุดนี้ให้ดีนะครับ แล้วก็การฟังอังกฤษผ่านพอดแคสต์หรือฟังข่าวบ่อยๆ ก็ค่อนข้างช่วยครับ อ่ามา reading กันดีกว่า
ขอเติมตรงฟังพอดแคสต์ค่ะเราเป็นคนที่ฟังข่าวแล้วหลับตลอดเลยไม่รู้มีใครเป็นบ้างเราหลับแบบหลับกรนด้วยนะงง
ได้ครับ
<laughs> ก็เราเน้นดูหนังถ้าใครชอบดูหนังเราแนะนำแบบซิทคอมค่ะอาจจะแบบใน Netflix Gilmore Girls อะไรอย่างงี้ดีมากก็คือมันเป็นการสนทนาจริงๆที่ฝรั่งเขาพูดจริงๆมันจะเร็วช่วงแรกๆแบบฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าฟังไปเรื่อยๆมันจะดีขึ้นค่ะเรารู้สึกว่าแบบ accent British มันไม่ได้หนามากเท่าไหร่เนาะสำหรับข้อสอบ ไอ เอล หลังๆมาไม่ได้หนาเท่าไหร่
ไม่น่าครับ
อืมก็ Gilmore Girls เป็นอันที่ดีมากบางคนดู อะไรนะ
อาจจะดูแบบ
เอ่อ
มันเยอะมันม
เออมันมีเยอะมาก Bridgerton อย่างเงี้ย
ีมันมี Friends
Bridgerton ก็แบบ
Bridgerton
British มากๆเนาะอันนี้ก็ดีแต่บางคนถ้าฟังแบบยังไม่ทันก็แนะนำให้เริ่มจากแบบเบเบไปก่อนเป็น Gilmore Girls ไปค่อยๆไปอืม
ครับ นั่นแหละครับ ต่อไปเราไปดู reading กันดีกว่า reading
อ่า reading มีสาม part ค่ะ ก็จะยากขึ้นทุกๆ part เนาะ part ละประมาณ สิบสองถึงสิบสามข้อ
ถูกครับ
สำหรับเราเราแบบแบ่งเลยว่า part หนึ่งใช้กี่นาที เราใช้วิธีแบบว่าเริ่มฝึกทีละ part ก็คือ part หนึ่งเราจะจับเวลาตัวเองไว้ที่ประมาณ สิบเจ็ด นาทีค่ะเราก็จะนั่งทำแค่ part หนึ่งตอนช่วงนั้นอะถึง สิบเจ็ด นาทีพอได้ช่วง rate นั้นแล้วเราก็ค่อยไป part สองสำหรับในห้องสอบเรารู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญคือ คือเราไม่มีเวลาอ่านทั้งหมดแน่นอน อ่านใหม่อ่านแล้วอ่านอีกมันไม่มีเวลาแน่นอน เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเรา skim skim เอาแค่ว่า paragraph เนี้ยพูดถึงอะไรคร่าวๆแล้วค่อยกลับมาหาหลังจากที่เราไปอ่านคำถามแล้ว อย่างเงี้ยได้คำตอบเร็วกว่า แล้วก็ค่อนข้างจะแม่นยำแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือต้องผ่านการฝึกก่อนนะเออไม่ใช่แบบกระโดดไปเลยอย่างเงี้ยก็แอบยาก กับอีกอันนึงคือเรื่องคำอีกเหมือนกันค่ะ เรื่องการเอาคำมาตอบอะไรเงี้ยระวังเรื่อง spelling บางคนที่สอบเขียนก็ถ้าเป็นการเขียนเนาะก็คือคำอ่ะมันจะอยู่ใน passage นั้นเลย ถ้าไม่มั่นใจก็คือกลับไปเช็คใน passage ก่อน แต่ว่าใครสอบคอมก็ก๊อปวางเลยค่ะน้องๆก๊อปวาง
ใช่ครับ ผมมี tips อีกอันหนึงของ reading นะครับ คือการอ่านหนังสือเยอะก็ช่วยครับ เหมือนกับการดูซีรีส์ภาษาอังกฤษหรือการฟังพอดแคสต์เลยอย่างตัวพี่พี่อ่านหนังสือภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะครับ
อืม
ก็เลยคิดว่ามันช่วยเราอ่านได้ไวขึ้นดังนั้นการอ่านภาษาอังกฤษก็ช่วยครับ การ skim เหมือนที่พี่ปิงพูดก็ช่วยมากครับสำคัญมากคืออย่าลืมอ่านคำถามครับว่าเขาถามอะไรหรือเกิดถามอย่างตอบอย่างเขาไม่ได้คะแนนนะครับน้องๆ
<laughs>
อ่ามาถึง part ที่อาจหลายคนอาจจะบอกว่าปราบเซียนคือ part writing ครับ
ใช่ writing น่าจะเป็นอันที่ยากที่สุดแล้วไหมเออยากที่สุดในสี่อันเนาะ
อันที่ปราบเซียนที่สุดแล้ว
writing เราว่าจุดสำคัญคือการหาคนอ่านให้เราค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เขียนแล้วเนี่ย เราค่อนข้างเข้าข้างตัวเองนะ คนใหญ่ส่วนใหญ่เนาะจะค่อนข้างเข้าข้างตัวเองแบบ เออมันก็น่าจะดีแล้วนะอะไรเงี้ย ก็พยายามหาคนที่เขาเก่งหน่อยเซียนหน่อยให้อ่านให้เราว่าแบบเออมันถูกไหม เพราะว่าบางทีในใน point ของเราเวลาเรามองอะเราเข้าใจเพราะว่าเรามีเรามีแนวคิดคล้ายๆกับเขียนเพราะเราเป็นคนเขียนไงแต่ว่าคนอื่นมาอ่านเนี้ยบางทีมันงงเพราะว่าเรากระโดดจากหนึ่งแล้วไปสามเลยอะไรเงี้ยก็ลองให้เพื่อนๆอ่านดู แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องความ formal เนาะของการเขียนเรื่องนี้อาจอาจจะยากนิดนึงสำหรับหลายๆคนเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่เราเน้นอ่านของคนอื่นก่อนเพราะเราเชื่อว่าแบบการเป็นผู้อ่านที่ดีเราจะกลายเป็นผู้เขียนที่ดีด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็อ่านเยอะๆก็จะช่วยได้เยอะค่ะ
เยี่ยมมากครับ อย่าลืมตรวจ grammar นะครับน้องๆ writing ต้องตรวจ grammar ด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็อย่าลืมดู rubric การเขียนให้ดีนะครับ มามาอีก part หนึ่งที่หลายคนก็บอกว่าปราบเซียนเหมือนกัน แต่สำหรับพี่พี่คิดว่า writing ปราบเซียนกว่า part นี้คือ part speaking ครับ พี่ปิงนี่ตัวตึง speaking เลยนะครับ
เออ
มีทิปอะไรมาแชร์น้องๆไหมครับ
ก็ตอนเราเตรียมเนาะเรารู้สึกว่าปัญหาของเราคือเราสั่นเวลาเราเจอ examiner เพราะเขาเป็นใครก็ไม่รู้ ก็อย่างแรกที่เข้าไปก็คือคิดว่าไปคุยกับเพื่อน ไปคุยกับเพื่อนเขาว่าแบบ วันนี้เราเขาถามคำถามก็คุยกันขำๆเนาะเราก็จะไม่เกรงรู้สึกว่า speaking อ่ะบางคนเข้าไปพูดแล้วเหมือนเป็น daily life conversation เกินไปสำหรับในมุมเราเนาะเรารู้สึกว่าเราจะให้คะแนนตรงไหนอะเพราะว่ามันก็เป็น daily life มากๆ มันไม่ได้มี point ไหนที่ให้คะแนน เพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปทำข้อสอบรู้สึกว่าแบบใช้ศัพท์ที่ ยากขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย พวก discourse markers แบบ furthermore อะไรเงี้ย moreover มันทำให้คนฟังอ่ะเขาตามเราได้เร็วขึ้น รู้สึกว่าเวลาใช้พวกเนี้ยแล้วมีคะแนนที่ดีขึ้น บางคนกังวลเรื่อง idiom idiom แบบไม่รู้จะดึงมาใช้ยังไง ส่วนตัวเราเข้าไปสอบเนาะเราเราได้ เก้าจุดศูนย์ speaking นะคะ เราไม่ได้ใช้ idiom เลยเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่อง idiom เลยจริงๆ เรารู้สึกว่าแบบ examiner เขาค่อนข้างเน้นว่าแบบเราพูดออกมาแล้วเรา confident ที่จะใช้ภาษาอังกฤษเราใช้ได้จริงอะไรเงี้ย อืม แค่นั้นเลย ประมาณนั้น
เป็นทิปที่ดีมากเลยครับ แล้วก็พี่เสริมนิดนึงนะครับ เป็นทิปอันท้ายสุดแล้วของ overall ของ BMAT ของ IELTS เลยครับ คือ IELTS เนี่ยถ้าเกิดสอบ computer based เนี่ย ถ้าเกิดทำสอบ writing ครับเขาจะมี word count ให้บนหน้าจอคอมเลย
อ่า
ดังนั้นน้องไม่ต้องนับคำเอง แต่ถ้าเกิดเป็นในข้อสอบเขียนเนี่ย น้องจะได้กระดาษมาหนึ่งแผ่น หนึ่งหน้า น้องต้องเขียนในนั้น แล้วก็นับคำเอง ดังนั้นถ้าเกิดใครถนัดการเขียนก็สอบเขียน ใครที่ไม่อยากนั่งนับคำถนัดพิมพ์มันเร็วกว่า ก็สอบคอมได้เป็น option ที่น้องๆจะสามารถเลือกได้เองนะครับ แล้วก็จะบอกว่า สอง อันเนี้ยทั้ง computer based ทั้ง paper based คิดคะแนนเหมือนกันเป๊ะเลย ไม่ต่างกัน ไม่มีอันไหนง่ายกว่ากัน ขึ้นอยู่กับความถนัดว่าน้องถนัดการใช้คอม หรือน้องถนัดการใช้กระดาษกับการเขียนมากกว่ากันนะครับ โอเค มาถึง part สุดท้ายแล้วคือ BMAT
โอ้โห อันนี้ปราบเซียนกว่า IELTS อีกมั้งเนี่ย
น่าน่าจะปากกว่า IELTS อีกนะครับ อันนี้ BMAT นะครับ
อืม ค่ะ ก็สำหรับ BMAT เนาะ สอบได้ปีละครั้งเนาะ จะช่วงอยู่ช่วงพฤศจิกาเนาะ ต้นต้นพฤศจิกา คะแนนจะออกปลายปลายพฤศจิกา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดประมาณนั้น เนาะ IELTS จะแบ่ง เอ๊ะ ขอโทษค่ะ BMAT เนาะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม part เป็นเชาวน์ปัญญาใช่ไหมคะแล้วก็อ่า
ครับ
scientific knowledge พวกวิทยาศาสตร์ แล้วก็ข้อสอบเขียนเนาะ ข้อสอบเขียน จริงๆ เรารู้สึกว่าก็ part หนึ่งน่าจะเป็น part ที่เรากังวลกันที่สุดไหมสำหรับรอบหนึ่งทุกคน
ผมก็คิดว่า part หนึ่งก็เป็นจุดที่กังวลมากนะครับ
ใช
รอบหนึ่ง part หนึ่ง
่
BMAT เนี่ยเป็นข้อสอบที่มีทั้งหมด สาม part ครับ part แรกคือ part ของ Critical Thinking กับเชาวน์ ซึ่ง part นี้เนี่ยก็จะมีคะแนนเต็มที่ เก้า ทางคณะแพทย์ส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยหรือรามาปีที่แล้วเนี่ยตัดผ่านคณะตัดผ่านของ part หนึ่งเนี่ยที่ สี่จุดห้า ครับ ส่วน part สองเนี่ยเป็น part ของ Scientific Knowledge เหมือนที่พี่ปิงพูดไปเลย มันจะมีเนื้อหาฟิสิกส์เคมีชีวะเลข ซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาที่อยู่ในมปลายของพวกเราด้วย หรืออาจจะอยู่ในหลักสูตรเพิ่มเติมของอังกฤษ เราสามารถเอาของมปลายเนี่ยมาอ่านได้ หรืออาจจะเอาหลักสูตรที่อยู่ในเว็บไซต์ของ BMAT หรือว่าในเว็บไซต์ของ Cambridge ข้อสอบเก่าเนี่ยมาทวนๆกันดูได้นะครับ part นี้ก็จะมีคะแนนเต็มที่ เก้า เหมือนกัน แต่ทางรามาปีที่แล้วตัดผ่านที่ สี่จุดห้า นะครับ part สามเนี่ยอาจจะเป็น part ที่ tricky ที่สุด คือ part ของการเขียนนะครับ part นี้เนี่ย
อืม
ทาง BMAT เนี่ยจะเน้นไปที่ content มากกว่าทาง IELTS ที่เน้นที่ grammar Content ของ part สามเนี่ยน้องๆอาจจะต้องเขียนเรื่องของความเป็นแพทย์ เรื่องของ medical aptitude ความถนัดทางแพทย์ การตัดสินใจแบบแพทย์ เรื่องของ politics การเมืองเล็กน้อย เรื่องของวิทยาศาสตร์ หรือว่าเรื่องของสิทธิ หรือเรื่องของแบบสิทธิของสัตว์ด้วยเองก็ตามนะครับ ซึ่ง part นี้เนี่ยจะให้คำถามทั้งหมด สาม คำถาม น้องๆสามารถเลือกตอบได้แค่ หนึ่ง คำถามจาก สาม คำถามของ part writing นะครับ ซึ่ง part นี้เนี่ยคะแนนเต็มจะเป็น ห้า ทางรามาปีที่แล้วเนี่ยจะยังไม่มีการตัดคะแนนเป็นตัวเลข แต่ part สามมีความพิเศษคือ part สามของ BMAT เนี่ยจะมีการประเมินเป็นตัวอักษรเพิ่มจากตัวเลขด้วย ซึ่งจะเป็นคะแนนเต็มที่สุดก็คือ A ทางรามาเนี่ยตัดผ่านตรงนี้ที่ C นะครับสิริรวมคะแนนทั้งหมดเนี่ยทางรามาตัดผ่านทั้งหมดเป็น สิบสอง C overall
อืม
ซึ่งคะแนนเต็มของ BMAT ทั้งหมดเนี่ยน้องๆอาจจะอยากรู้ว่ามันเต็มเท่าไหร่ แต่ maximum สุดเท่าที่จะเป็นได้เนี่ยคือ เก้าบวกเก้าบวกห้า คือ ยี่สิบสาม max สุดในเชิงของ grammar หรือ part สามเนี่ยก็คือ A นะครับ น้องๆก็ลองไปจัดแนวทางของการเตรียมตัว BMAT ของตัวเองได้นะครับ พี่ปิ๊งมี trick ในการเตรียมสอบ BMAT ไหมครับ ของตัวพี่ปิ๊งเอง
อาจริงๆเรารู้สึกว่าเราเน้นทำข้อสอบเก่าค่ะเออเราไม่ได้แบบไปไล่อ่านทั้งหมดเนาะเพราะว่าเราค่อนข้างไฟรนก้นตอนเราเตรียมเราก็เลยอ่างั้นทำข้อสอบเลยรู้สึกว่าการเรียนรู้จากข้อสอบมันทำให้จับ pattern ได้มากขึ้นเนาะก็สำหรับใครที่กำลังเตรียมรอบหนึ่งแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยไม่ค่อยแน่นการอ่านทำให้แบบมันยากขึ้นมันช้าหรือว่าแบบไม่รู้ว่าวิธีคิดจะเริ่มตรงไหนเรารู้สึกว่าค่อยๆเก็บทักษะไปเรื่อยๆมันจะมันจะเริ่มคิดออกมาเองได้เองเนาะเออซึ่งบางคนก็แบบจะช้าจะเร็วไม่เหมือนกันก็แนะนำให้แบ่งเวลาดีๆสำหรับ part สองรู้สึกว่าแบบกลับไปทวนเนื้อหาที่เรียนมาเนาะหรือว่าแบบพวกข้อสอบคือมันจะเป็นบทบทที่เราเรียนมาอยู่แล้วตอนมปลายเพราะฉะนั้นก็กลับไปทวนจุดเล็กๆซึ่งบางทีอาจจะเน้นไม่เหมือนกันเนาะหลักสูตรไทยกับของ BMAT ก็ลองไปอ่านใน rubrics ที่มันเป็น uh, study guide ว่าที่เขาให้มาซึ่งอยู่ในเว็บไซต์ใช่ของ
ใช่ครับของ BMAT
BMAT นะคะเข้าไปอ่านได้เลยจริงๆมันครบมากๆอ่านแค่นั้นก็หัวฟูแล้วค่ะน้องๆแล้วก็ part สาม
part สามคือ part เขียนเช่นเดิม
ใช่ part สามคือ part เขียนอันนี้แจ้งไว้ก่อนว่าแบบ part เขียนของ BMAT กับ ไอ เอล อะ form format ไม่เหมือนกันนะคะอืมเอ่อ ไอ เอล มันจะเป็น part ที่แบบว่าเราเขียนไอเดียอะไรก็ได้เพราะว่าเขาตรวจอังกฤษถูกไหมคะแต่ว่า BMAT เนี่ยอะไรก็ได้ไม่ได้ค่ะน้องๆ BMAT เป็นเรื่องของ content เนาะก็จะเน้นไปที่แบบ medical aptitude หรือแบบว่าพวกเอ่อ เอ่อ human rights ป่ะ
พวก Human Rights Politics เล็กน้อยนะครับ
อืม politics เล็กน้อยแล้วก็มีเอ่อ animal rights ด้วยค่ะซึ่งเขาจะแจกโจทย์ออกมาประมาณสามข้อเนาะอืมหนึ่งปีซึ่งเราก็เลือกทำแค่ข้อเดียวนะคะแล้วก็ปัญหาที่พี่เจอในห้องสอบเนาะคือพี่ลืมเขียนแบบเกือบลืมเขียนชื่อแบบเลขข้อที่เลือกเนาะเอออันนี้สำคัญมากๆเนาะเข้าไปถึงเราเขียนเลขข้อตรงกระดาษคำตอบด้วย
เดี๋ยวพี่ recap ให้อีกทีนะครับ คือ BMAT เนี่ยสำหรับ part หนึ่ง part หนึ่งคือ part เชาวน์ปัญญากับ part Critical Thinking การอ่าน passage แล้วก็ตอบคำถามนะครับ part นี้เนี่ยพี่ปิ๊งบอกว่าทำข้อสอบเก่าไปเยอะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะช่วยได้ผลเพราะการ expose ตัวเองต่อแนวทางของข้อสอบเก่าเนี่ยก็ทำให้เราสามารถจับทางของข้อสอบจริงได้มากขึ้น ข้อสอบเก่าของ BMAT Part หนึ่งเนี่ยสามารถหาได้จากเว็บไซต์หลักของ Cambridge แล้วก็อาจจะไปหาในข้อสอบ ที เอส เอ ซึ่งจะมีข้อสอบแนวที่คล้ายกับ BMAT Part หนึ่งนะครับ ก็ไปดูกันได้ Part สองเนี่ยคือ Part Scientific Knowledge คือข้อสอบวิทยาศาสตร์ อย่างที่พี่ปิ๊งบอกทวนเนื้อหามปลายมันก็จะช่วยในระดับหนึ่ง เนื้อหาของ Part สองเนี่ยจะเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะเลข
อืม
ตามหลักสูตรเลย แล้วก็สามารถทวนข้อสอบ แล้วก็เอาข้อสอบเก่าๆเนี่ยซึ่ง BMAT ก็ปล่อยเว็บไซต์ Cambridge เช่นกันมาทำได้ ข้อสอบอีกแนวที่คล้ายกับ BMAT Part สองคือข้อสอบ IMAT นะครับ ส่วน part สามเนี่ยคือ part เขียน part เขียนเนี่ยจะ tricky นิดนึงว่า part part เขียนเนี่ยมันอย่างที่พี่ปิ๊งบอก format จะไม่เหมือนกับ IELTS IELTS อาจจะดู grammar แต่ BMAT Part สามจะดูหลักการในการเขียน
อืม
เขาจะให้ content เรามานะครับเหมือนที่พี่ปิ๊งบอกเลย content อาจจะเป็นว่าคุณเห็นด้วยกับการทำแท้งไหมคุณเห็นด้วยกับการเมืองอะไรพวกนี้ไหมจะเป็นเรื่องของ medical aptitude ความถนัดแพทย์
อืม
และเป็นเรื่องของ politics เรื่องของสิทธิเรื่องของอะไรพวกนี้ น้องๆก็ต้องมาดูว่าเขาถามอะไร ซึ่งในหนึ่งปีจะแจกคำถามทั้งหมด สามคำถาม ตามหัวข้ออาจจะเป็นคำถามหนึ่งเป็นเรื่องแพทย์คำถามหนึ่งเป็นเรื่องการเมือง อีกคำถามหนึ่งเรื่องสิทธิ หรือเรื่องวิทยาศาสตร์ก็ได้ น้องๆก็ต้องฝึกในการเขียนเช่นกันนะครับ
อืมขอเพิ่มตรง part สองเนาะก็อีกชุดข้อสอบหนึ่งที่ไปทำได้ก็คือ เอ็น เอส เอ เอ เนาะเห็นรุ่นพี่หลายๆคนทำ
ครับ
เอ็น เอส เอ เอ ก่อนไปสอบแล้วก็ทำดีเนาะเออ
พี่ปิ๊งมี resource อะไรแนะนำอีกไหมครับ เกี่ยวกับการทำข้อสอบ BMAT เนี่ย part หนึ่ง part สองเลย
ค่ะก็มีหนังสือ BMAT เจ็ดร้อยเนาะเป็นเล่มสีเขียวๆค่ะ
อาจจะมี BMAT แปดร้อยด้วยครับ อาจจะงง เจ็ดร้อย แปดร้อย ครับ แปดร้อย มันเล่มสีฟ้านะครับ ซึ่งมันก็อาจจะมี BMAT อื่น ๆ ที่วางขายตามท้องตลาดอีก อาจจะมี BMAT กง BMAT Guide น้องๆก็อาจจะไปดูสรุปใน YouTube อะไรได้เพิ่มเช่นกันนะครับ นั่นแหละครับ ทิปสุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องไหมในการสอบ
อ่า
BMAT ครั้งสุดท้ายตบท้ายแล้วจริง
ตบท้ายใช่ไหมก็รู้สึกว่ามันเป็น
ๆ
speed test อะเออมันแอบเป็นแนว speed test นิดนึงก็แนะนำว่าแบบสมมติว่าสองอาทิตย์ก่อนสอบอาทิตย์ก่อนสอบรู้สึกว่าตัวเอง anxiety ขึ้นเครียดอะไรเงี้ยเนาะก็น้องๆไม่ต้องไม่ต้องเก็บมาใส่ใจคือเราไม่จำเป็นต้อง cram มันทุกอย่างเข้ามาตอนนี้เนาะเพราะว่าเราก็ทำมาดีแล้วที่ผ่านมาเนาะเพราะฉะนั้นก็ตั้งสติดีๆก่อนเข้าห้องสอบค่ะแล้วก็อะไรที่เกิดขึ้นในวันสอบก็ทิ้งมันไว้ในห้องสอบออกมาก็จอยๆนะคะน้องๆ
ใช่ครับน้องๆก็ BMAT คือ Speed Test อย่างที่พี่ปิงพูดเลย น้องๆก็ทำไปตามที่ตัวเองทำได้ คิดว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้ว
อืม
การทำดีไม่เคยหักหลังใครนะครับ ก็คมกริบนะครับ
อืม
แล้วก็มาพี่ปิงมาให้กำลังใจน้องๆกันดีกว่าเป็น
มา
บททิ้งท้าย โอเค น้องๆสู้ๆครับ มาชนหมัดกัน
<chuckles>
ชนหมัดกัน
ชนหมัดกันมาขออีโมจิชนหมัดข้างล่าง
ชนหมัดกัน
คอมเมนต์
คอมเมนต์ได้ชนหมัดชนหมัดชนหมัดสู้ๆครับน้องๆพี่เชื่อว่าทุกความพยายามจะไม่ทรยศใครเราก็ได้รับรู้แนวทางการเตรียมตัวของพี่ปิงมาแล้วนะครับหวังว่า
เออ
disclaimer ไว้ก่อนว่า
แต่ละคนเนาะ
น้องๆไม่ควรจะก๊อปทุกอย่างไป เพราะว่าการเตรียม portfolio การเตรียม บี แมท ไอ เอลส์ เนี่ยน้องๆควรจะปรับให้เข้ากับตัวเองที่สุด
อืมสุดท้ายอยากฝากไว้ว่าแบบจริงๆเส้นทางรอบหนึ่งมันค่อนข้างจะ คนละเวมากๆในแต่ละคนเนาะเพราะฉะนั้นพยายามมองตัวเองเป็นหลักอย่าหันไปมองคนอื่นที่เขาจะเข้ารามาเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งคือมันไม่มันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อตัวเราค่ะหนึ่งคือเราคิดว่าแบบเราทำเพื่อตัวเองเพราะถ้าเรารู้สึกว่าเราแข่งกับคนอื่นเมื่อไหร่อะเราจะเหนื่อยค่ะน้องๆเราจะไม่มีแรงลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเลยแล้วแบบตลอดทางมาเนี่ยมันอาจจะมีการเสียความมั่นใจไปบ้างเช่นใครที่แบบแข่งหน้าเวทีแบบพี่ก็แข่งหน้าเวทีเหมือนกันบางทีเราพลาดบนเวทีแล้วเราแบบเสียความมั่นใจไปเลยอยากให้เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นๆแล้วก็รักตัวเองมากขึ้นว่าแบบเออเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเราก็ผิดพลาดได้อะไรที่เราเรียนรู้อย่างนั้นอ่ะก็เอามาใส่พอร์ตเพราะอาจารย์ก็อยากมองเหมือนกันว่าที่ผ่านมาความผิดพลาดหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเรามันคืออะไรแล้วเราเรียนรู้อะไรอันนี้สำคัญมากๆเนาะอย่าพยายามแบบเปลี่ยนตัวเองเพื่อรามาธิบดีแต่พยายามเรียนรู้ว่ารามาธิบดีคืออะไรแล้วอะไรที่เหมาะกับเราเนาะ
ถูกต้องครับคมมากครับพี่ปิ๊บผมนี่แบบ คมหนาวเลยทีเดียวนะครั้บ
โอ ย
ก็สู้ๆครับน้องๆนี่คือ episode ของการถามพี่ปิงซึ่งเป็น guest ในการเตรียมตัวเรื่องของการเข้ารามาธิบดีรอบหนึ่งนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ อย่าลืม stay tuned รอ episode ต่อไปนะครับ ซึ่งจะเป็นเนื้อหาเรื่องอะไรก็ รอติดตามได้เลยครับ วันนี้พี่ปันกับพี่ปิงขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ